สวัสดีครับกูรูช้างกูรูบอมนะครับ เราอยู่กันที่ Auto Shanghai สองพันยี่สิบห้า นะครับ โอ้โห ตื่นตาตื่นใจสำหรับงานแสดงรถครั้งใหญ่นะฮะ เป็นไงบ้างกูรูช้าง
ใหญ่โตมากและเราจะเก็บบรรยากาศเท่าที่เราทำไหวมาฝากครับ หลาย ๆ แบรนด์เลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
ครับผมไปกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ Infiniti นะครับ หรือพูดง่ายๆ นิสสันนั่นเองนะครับ ก็เป็นแบรนด์พรีเมียมนะครับของนิสสัน คิว เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ เสียดายที่ว่าบ้านเราไม่ทำตลาด อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเล็กสุดครับ คิว เอ็กซ์ ห้าสิบ ในบูธคนดูน้อยมากนะแต่ว่าไปนะครับ ไม่เหมือนกับแบรนด์ที่เป็น local บ้านเขา แล้วก็นี่ก็คือรุ่นกลางขึ้นมาขยับขึ้นมาเป็น คิว เอ็กซ์ หกสิบ นะครับ เป็น เอส ยู วี ล้วนๆ แต่อันนี้ก็เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ในส่วนของ Ford นะครับ ไฟท้ายเหมือนเป็นพิมพ์นิยมคุ้นเคย อันนี้คือ Ford Mondeo เป็น Hatchback ห้า ประตู Sport Hybrid นะครับแม่น่าเสียดายที่ว่า Ford บ้านเราไม่ทำตลาดในส่วนของรถซีดาน โอ้โห แต่ Mondeo คันนี้สีสดใสและเป็นไฮบริดสวดทรงน่าสนใจ ถ้ามีขายในบ้านเราจะสนใจกันหรือเปล่าสำหรับ Ford Mondeo ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีขาย มีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนหรือว่าโทรศัพท์อย่างที่เราคุ้นเคย แต่นี่คือบูธรถยนต์มี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งบูธที่ประทับใจมากนะครับเสี่ยวมี่นะครับ รุ่นเดียวครับ เอส ยู เซเว่น แต่ว่ามีรุ่นท็อปคือ เอส ยู เซเว่น Ultra ความชอบก็คือมีความหลากหลายในด้านสีสันนะครับ รวมไปถึงรูปทรงรถที่มีความเป็นสปอร์ต ลงตัวสำหรับมุมมองผมนะเนี่ยเราเดินไปเรื่อยๆนะครับแม่เห็นแล้วแบบหยุดเลยอ่ะพูดง่ายๆใน hall นี้นะครับ Honda เห็นแล้วก็ว่าตัว เอส เซเว่น กับ พี เซเว่น ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกัน จะเลือกแบบไหนนะครับแหมแต่ พี เซเว่น เนี่ยเห็นไหมหน้าตามันคุ้นๆนะทรงนี้จริงๆแล้วนะฮะก็เป็น เอส ยู วี แต่ว่าตัว S เนี่ยก็จะเน้นความเป็นซึ่งมันกำลังเป็นพิมพ์นิยมนะฮะทรงไฟแบบเนี้ยเราจะคุ้นกันดีนะครับ ส่วนบนเวทีเมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วนะฮะอาจจะเห็นคลิปก็คือตัว จี ที ดูโหด มันอารมณ์ประมาณ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ ในฝั่งของเครื่องยนต์ ไอ ซี อี นะครับ แต่นี่คือ อี วี นะครับ Leapmotor เป็นบูธ local brand ที่ใหญ่มากๆนะครับ บอกเลยว่าสมกับเป็น newcomer ของประเทศจีนตอนนี้นะครับ Leapmotor มีตัว บี สิบ ซี สิบหก ซี สิบหก แน่ๆผมอ่านชื่อภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ซี สิบ นะครับบูธใหญ่โตอลังการมากเลยทีเดียว ที่เหลือนะครับเป็นแบรนด์ที่ไม่คุ้นนะฮะไม่คุ้นในไทย แต่คนที่นี่ก็อาจจะได้รับความสนใจเยอะนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบรนด์หนึ่งชื่อว่า Chenser มีเสน่ห์เหมือนกันนะฮะมีความเฉพาะตัวทางด้านดีไซน์โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ Urban Hero เกามอเตอร์เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำสำหรับเอาใจ สายคลาสสิกแนวไลฟ์สไตล์
เราเดินพาชมเท่าที่ไหวนะครับ เพราะว่าฮอเขาใหญ่มากมี สี่ฮอต่อหนึ่งชั้น และมีทั้งหมดสองชั้นใหญ่ๆฮอหนึ่งเนี่ยเนี่ยครับฮอเดียวเนี่ยฮอเดียวเห็นไหมฮอเดียวเนี่ยเท่ากับงานที่ Impact หนึ่งงานประมาณโดยประมาณ เพราะนั้นหลายฮอมากเราจะเก็บภาพให้มากที่สุดมาฝากครับ ไปนี่ The บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ The ทู เอ็ม ทู ใหม่ ก็ถือว่าสวยสวยขึ้นเยอะหน้าตาปราดเปรียวขึ้นเยอะกว่าตัวซีรีส์สองในบ้านเราตัวที่ขายปัจจุบันที่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะปลดระวางแล้วนะเพราะว่าตัวสองมาแล้วนี่เห็นไหมสวยไหมโอ้สวยงามเลยทีเดียวนี่นะครับเราดูได้แค่ปัดป่านะครับเราต้องมีอีกหลายบูธในการที่เราไปเยี่ยมชมนะครับไปกันต่ออันนี้ก็เป็นรถคอนเซปต์เขานะครับก็ดูแปลกตาล้ำดีแต่คันที่บ้านเราน่าจะเห็นบ่อยกว่าที่ประเทศจีนหรือเปล่านี่ก็คือคันนี้ครับรุ่นนี้ครับ บี เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อย โอ้โหบ้านเราน่าจะมีสภาพสวยๆแบบนี้เยอะนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในบูธ NIO นะตอนนี้เขาโชว์ อี ที เก้า สามารถที่จะกระโดดได้ยุบตัวขึ้นยุบตัวลงได้แล้วก็เขาจะมีระบบเห็นไหมโชคถุงลมนี่เต้นให้โชว์ได้ดูด้วยเต้นโชว์เต้นโชว์พี่น้องยอดเลยนี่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 ไงล่ะเป็นไงล่ะเราอยากจะเห็นความล้ำของรถทางฝั่งประเทศจีนนะดูให้ล้อสั่นล้อสั่นหนาวเหรอลูกนั่นแน่ดูสิเขาแสดงความ balance ว่าล้อนิ่งขนาดนี้ตัวถังไอ้ล้อเด้งขนาดนี้ตัวถังอยู่นิ่งๆได้นะครับโอ้สุดยอดจริงๆในส่วนบูธของ จี ดับเบิลยู เอ็ม ก็มีเปิดรถใหม่ ห้า รุ่นนะครับ ก็คือ Haval ตัว เอช ไนน์ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ แล้วก็มีแท้งสามร้อยที่เป็นสีใหม่ แล้วก็เพิ่มระบบ เอช ไอ โฟร์ เข้าไปนะครับ แล้วก็มี เอช ไอ โฟร์ ที่เป็น Z เอช ไอ โฟร์ ที่เป็น T ซึ่งก็จะมีสมรรถนะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ตัว Haval ตัวนี้เป็น ศูนย์เจ็ด นะครับ แต่จริงๆ รหัสเขาเรียกว่า Max นะครับ ก็เปิดใหม่เช่นเดียวกันเป็น Hybrid Plug-in เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะมาบูธดอกบัวกันบ้างก็โชว์รถสปอร์ตสมรรถนะสูงนะครับ ที่เป็นโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน อย่าถามหาสเปคครับ เพราะผมเดินผ่านอย่างเดียวครับ งานเยอะมาก เอาเป็นว่าดูเป็นไฮไลท์นะ ไปต่อ อ่ะบูธโตโยต้าครับโตโยต้าก็นี่เลย บี แซด ไฟว์ ใหม่ อันนี้แต่งเป็นแบบออฟโรดเลย เดี๋ยวนี้เขานิยมนะเอารถทรงสปอร์ตบ้านๆมาแต่งเป็นแบบนี้กันหมดแล้ว โอ้โหล้อแบบ อี เอฟ Goodrich All Terrain เลยด้วยนะ เอาจริงเอาจังเลย แล้วก็ทำเป็นแคมปิ้งเฉย เออ เข้าท่า อ่าทางฝั่งบูธเครือ บี วาย ดี นะตัวนี้แต่ไม่รู้มันยี่ห้ออะไรบอกเลยนะครับผมไม่ได้มีข้อมูลนี่เหมือนตัวฮิปโปอะไรรู้ว่าฮิปโปอ่ะถ้าใครน่าจะเคยรู้จักก็จะรู้นี่เออแต่คันนี้ทรงประหลาดดีนะข้างในก็คงเป็นสไตล์ไม่ต่างกันมากนะรถสไตล์นี้นะอย่างเงี้ยทรงแบบมีนู่นมีนี่มีนั่นจออเนกประสงค์ใช้กันทุกยี่ห้อเลยนะครับขึ้นอยู่กับฟังก์ชันออปชันต่างๆนะครับอ่ะนี่น่าจะเป็น บี วาย ดี Up นะดูจากตรงป้ายทะเบียนอาจจะดูท้ายเธออะไรมันดูเป็นเรื่องเป็นราวดูมีสัดส่วนสัดส่วนกว่านะคันนี้ก็เป็น plus นะแต่เดาว่าน่าจะเป็น Atto ทรี ตัว Minor แหละข้างในก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นเดิมมากนักยังมีไอ้เส้นเครื่องดนตรีเหมือนเดิมอยู่นะนี่นะ แต่อันนี้ดีกว่าเดาว่าน่าจะเป็นพวกทรงพวกถังพวกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นทรงนกเหยี่ยวโอ้ยไม่ใช่มังกรมังกรใครจะซื้อทรงนี้ไปขับนะโคตรเท่ มาฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างกับ Nissan Frontier Pro นะครับ Plug-in Hybrid คันนี้ก็เป็นการพัฒนาร่วมมือกับทางค่ายจีน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตงฟงนะผม อันนี้เป็น เอ็น เจ็ด ครับที่หลายๆคนรอคอย ก็น่าจะเป็นการพัฒนาร่วมกับรถทางค่ายจีนนี่แหละ ก็ทรงก็เป็นแบบสไตล์นี้แหละ แต่ว่าถามว่าถ้ามาขายในไทยหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือเขามีความน่าเชื่อถือเพราะเป็นแบรนด์นิสสันนั่นเอง อ้าว Mazda อี แซด ซิก นะครับ หรือ หก อี บ้านเราข้างในเป็นกำมะหยี่ ข้างใน Mazda ปุ๊บ นี่หรูหราเลยนะ มันคนละเรื่องกับในเรือนร่างของดีพอนะ อ่ะดูส่วนท้ายถ้ามาแบบเนี้ยคนไทยโอเคไหม แต่ราคาไม่รู้ไปลุ้นกัน Mazda อี แซด หรือ อี ซี หกสิบ ก็น่าจะเป็นสไตล์แบบ เอส ยู วี แหละคันนี้นะ ก็เป็นว่าปัดปาดให้เห็นผ่านๆแล้วกันเป็น เอส ยู วี ก็คาดว่าน่าจะประมาณ ซี เอ็กซ์ สามสิบ หรืออาจจะเป็นแทน ห้า หรือเปล่าไม่รู้ลองดูครับ อ่าหลายท่านคงรู้จักนะครับ Lynk and Co Collection ใช่ รถยนต์ครับ ไม่ใช่เสื้อผ้านะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่เป็นในเครือของ Geely Volvo Zeekr อะไรทั้งหลายแหล่นั่นเองนะครับนี่หน้าตาเขาจะประมาณนี้ผมเห็นวิ่ง ในถนนผมดูแล้วยี่ห้ออะไรนี่เนี่ยอย่างกับแบรนด์เสื้อผ้านะดูดิโอ้โหสวยงามทีเดียว นี่ก็เป็น Lynk and Co นะครับ มาดูค่ายที่ใครจะคิดว่าโทรศัพท์จะกลายเป็นรถยนต์นะครับ Huawei นั่นเอง อันนี้ก็เป็นแบรนด์ partner เขาก็ Audi ก็มาคนเยอะจัง นี่ครับ บรรยากาศของบูธ Huawei Intelligent นะครับ โอ้โห ดูสิ ดูสิ ฉีเคอ Zeekr นะครับ เอ็กซ์ เจ็ด ที่เขาว่าจะมาไทย สวยงาม บนเวทีก็จะมี เก้า เอ็กซ์ เมื่อกี้ เจ็ด เอ็กซ์ นะ ไม่ใช่ เอ็กซ์ เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ เก้า เอส ใช้ตัวเลขนำนะ แล้วก็ค่อยเป็นชื่อรุ่น เนี่ยไฟหน้าที่เขาบอกวิ่งได้โอ้ มันปรับได้ตามที่เราเซต ใช่ในเครือจีรี่นะมันเขียน Galaxy เนี่ยจะเป็นรุ่นรุ่นรถนะ เพราะโลโก้เขาเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ย นี่คือรุ่นที่ขายอยู่ในบ้านเรานะ อี เอ็กซ์ ห้า อุ้ยเป็นถือว่าเป็นรถที่ฟังก์ชันโอเคมากนะ ติดแค่อาจจะระยะทางยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ดูดีทีเดียว ดูทรงเขาจีรี่เป็นแบรนด์ยาวนานของประเทศจีนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์รถหลาย ๆ ประเทศด้วยนะ เห็นไหมทรงเดียวกันหมดเลยอะไอ้รถทรงถังเนี่ยเป็นทรงแบบนี้หมดกับ Land Rover ซึ่ง Land Rover ก็เป็นเครือเขาอีกแหละ ส่วนคันนี้คันนี้โกรม หรืออ่านว่า Geomi ก็ไม่รู้นะครับ เป็นรถจากค่ายจีรี่เช่นเดียวกันเป็นคันเล็ก ๆ ไซส์เนี่ยประมาณอารมณ์ประมาณดอลฟินนั่นแหละ ข้างในก็จะเป็นจอตัวเล็กตัวใหญ่ ไซส์รถกระปุกกระปิกน่ารัก ท้ายลึกใช้ได้เลย นี่ทำไปเล่นไปไฟฟ้าด้วยนะครับ Auto เอ็ม เก้า เอ็ม แปด อันนี้ถือว่าเป็นรถมาเฟียพรีเมียม เอ็ม แปด เอ็ม เก้า ข้างในก็หรูหราพรีเมียมมาก นี่ก็คือ เอ็ม แปด ตัวใหม่เขามีบอร์ดข้างบนด้วยผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ทรงครับ กล้าพูดเลยครับว่าทรงเหมือนไอ้คันข้างๆ ไอ้เต็นท์ข้างๆไม่เต็นท์ข้างๆดิบูธข้างๆเห็นไหมบูธนั้นน่ะเนี่ยทรงเหมือนเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะเหมือนพานาเมล่าอะไรเงี้ยนี่ก็เหมือนคาเยน auto คันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เลียนแบบบ้านเราเลยนะครับ หนังกลางแปลงครับ แต่มาฉายอยู่บนในรถมีจอไอตัวฉายอยู่ตรงนี้ข้างบนจริงจังเลยอะไรจะใหญ่ขนาดนั้นอยู่บ้านดูก็ได้นะเราว่า โอ้โห แต่หรูหราจริงๆนะครับ ก็ยอมรับเลยว่าที่จีนนี่เขาถึงจริง ๆ ถึงแม้ว่าประเทศจีนจะมีรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์แบรนด์จีนมากมายเป็นโหลเป็นเข่ง แต่ปอร์เช่ก็ยังคงความเป็นรถสปอร์ตที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ต้องเข้าแถวเพื่อจะเข้าไปชมรถกันข้างในแบบนี้เลยอ่าวอลโว่นะครับ ถือว่าเป็นต้นกำเนิดแห่งเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างที่แบรนด์จีนเนี่ยเขาได้นำไปร่วมใช้และพัฒนาเป็นรถของเขาเองเยอะแยะมากมายนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะตกอยู่ในมือประเทศจีนหรือในเครือจีลี่แต่เขาเป็นแค่ผู้ถือเงินครับ เรื่องอื่นนอกนั้นวอลโว่เป็นคนพัฒนารถตัวเองหมดเลยเรียกได้ว่าเนี่ยคือหนึ่งในปรมาจารย์ของรถยนต์จากประเทศจีนก็ว่าได้ หนึ่งในสิ่งที่เราสังเกตได้ว่าทำไมเป็นต้นแบบปรมาจารย์แห่งเทคโนโลยี ดูรถตู้ อี เอ็ม เก้าสิบ คันนี้ก่อนครับ มันเหมือนรถอะไรไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าเขาเป็นต้นกำเนิดแหละ เรียกว่าแชร์พัฒนาร่วมกันนั่นเองนะครับ Volkswagen ก็นับเป็นรถที่อยู่ในประเทศจีนมาอย่างยาวนาน ทำเป็นรถแท็กซี่ก็เยอะอย่างเช่นโฟล์คพาสซาดในรุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้ก็มีรถเยอะแยะมากมาย นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของรถ เอส ยู วี คันใหญ่ของโฟล์คที่ใช้ชื่อว่า Pro นะ Pro เป็นคอนเซปต์แน่ๆกั้นข้อแบบนี้ สี่ห้าศูนย์ ที เอส ไอ Teramont Pro โอ้โห สวยครับสวย ไอ ดี Evo เป็นคอนเซปต์แน่นอน ไอ ดี Aura ก็เป็นน่าจะเป็นคอนเซปต์เรียบหรูดูเป็นลิ่มหน้าตาอารมณ์แบบเทสลาเบาๆอยู่นะ มาถึงก็ต้องโฉบซะหน่อยครับ X เผิงครับ พี เซเว่น Plus และนี่ก็เป็น จี ซิก ใหม่นะครับ สองพันยี่สิบห้า Edition เป็นการ minor เบาๆ ไฟหน้าเต็มยาวข้างหลัง ส่วนไฟข้างล่างก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่ได้แตกต่างอะไร ล้อลายใหม่ ล้อลายใหม่แน่นอน นอกนั้นก็ยังมีความไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก รูปทรงรูปทรงต่างๆ ไฟกระจกข้างนี่สวยดี นี่คือ Jetour Jetour เป็นแบรนด์ใหม่อีกแล้วนะครับนี่โหนี่แต่งแบบสไตล์นี้กันหมดเลยอ๋อไอคามาเป็นทรงแบบรถจี๊ปจริงจังเลยนะ แต่ก็ดูเป็นตัวของตัวเองดีเหมือนกันนะครับ อ่า นี่ก็คือแต่งแบบสุดๆ จริงๆนะเงาเงาเงินเงิน นี่ก็อีกคันหนึ่งนะ แต่งเป็นตุ๊กตา ถ้าวิ่งอย่างนี้จริงตำรวจจับแน่ๆ มันจะวิ่งได้ไงยางมันไม่น่าจะเกาะได้นะครับ เพราะมันเป็นหุ้ม แต่งโชว์ครับแต่งโชว์ ส่วนท้ายเนี่ยมัน G ชัดๆ ก็น่ารักดีแหละครับ ถือว่าเป็นรถที่มือจับมือจับยังไงเนี่ย อ๋อ กระดกอย่างนี้ กระดกนี้ เปิดนี้ ลูกเล่นเขาก็ไม่ธรรมดานะ งานก็ไม่แย่นะ ไม่มีหลังคาสลูป เดาว่ามันน่าจะเป็นรถที่ราคาไม่ได้แรงมากนักนะ ช้างอัน ช้างอันก็ ก็เป็นแบรนด์ใหญ่ที่มีเครืออวตารแล้วก็มีน้องง่วงลูมิน อันนี้ก็เป็นตัวอะไรศูนย์ศูนย์เจ็ด คนจีนชอบเป็นเลขรหัสนะทำให้เราสับสน นี่เป็นกระบะ อาร์ อี อี วี แต่งออฟโรดดุดันเลย ผมนึกถึงนิสสันนาวาร่าเนาะ อ้าวก่อนดูข้างนอกดูข้างในก่อนครับ ฉางอันศูนย์หกตัวนี้หน้าตาอารมณ์แบบเหมือนอวตารแต่ว่าดูข้างใน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็คือเป็นรถทรงสปอร์ตดูกระจกข้างก็เป็นกล้อง ระบบไรดงเรดาร์ครบถ้วนนี่ฮะศูนย์หกครับศูนย์หกหน้าตาเหมือน เอ็น เจ็ด นิสสันนะนะ นี่คันนี้ทำสีแบบว่าเป็นสไตล์แบบพรีเมียมเลยนี่สิบสองอวตารสิบสอง โอ้โหอวตารสิบสองนะครับหรูมากแล้วก็มีตรงนี้เขียนด้วยว่าเป็นทำอะไรอยู่ Temporary Parking โอ้โห Mercedes นะครับ ก็ยังคงความเป็นแบรนด์พรีเมียม ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน แต่ว่าข้อสังเกตของ Mercedes ที่อยู่ในประเทศจีน เขาจะเป็นตัวที่เป็น long wheelbase ซะส่วนใหญ่ เป็นตัวมีตัว L ต่อท้ายในแต่ละรุ่นซะส่วนใหญ่เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย ซี สองหกศูนย์ L Night Sport ด้วย อ่าเนี่ย อย่างเงี้ยก็เนี่ยก็จะเป็น สามห้าศูนย์ อี แล้วก็ L ซีดานยาวๆไป อันนี้ ซี แอล เอ ก็ยัง L นะ นี่นี่ ซี แอล เอ ก็ยัง L แอบมีตัว L ตลอดเวลา Smart ครับ Brabus คือ Smart เนี่ยก็เป็นลูกหม้อของ Mercedes อีกที ที่เขาทำรถเล็กๆ เราทราบกันดีอยู่แล้ว นี่เขาก็มาเป็นรถไฟฟ้ารถอะไรต่างๆ สามจุดแปด วินะนี่อัตราเร่ง ส่วน Smart คันนี้ก็เห็นวิ่งกันเกลื่อนเมืองจีน Smart Sharp One เหรอ เป็นรถไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ได้รับความนิยมจากคนจีนเยอะพอสมควร ส่วนตัวนี้เป็น Smart สาม สาม ก็เป็นรถ แฮชแบ็กห้าประตู ทรงหลังคาเตี้ย ก็ดูสวยลงตัวดี ท้ายจะเป็นแฮชแบ็กแบบนี้ ตูดลาดลาดเอียงๆลงมาหน่อยหนึ่งมากกว่าเจ้าตัวสองนะนิดหน่อย ท้ายเหมือนเบนซ์เลยอ่ะ เออ ไฟท้ายเบนซ์นี่นะ วูหลิงไม่ได้มีรถเล็กๆ แบบวูหลิงวิงโกอย่างเดียวนะครับ นี่ครับมินิ อี วี เล็กกว่าเดิม แถมตกแต่งซะแบบมงมิ้งเลยนะ นี่นี่นี่มันมาจากคันนี้ฮะคันนี้ แล้วก็ไม่ได้มีแต่รถเล็กๆนะครับ รถใหญ่ๆ รถซีดานเขาก็มีนะครับนี่ แล้วก็มีรถ เอส ยู วี เยอะแยะมากมายอย่างคันนี้นี่ วัสดุผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากแบรนด์จีนทั่วๆไปที่ขายขายกันหรอกครับ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยแหละ แล้วก็เรื่องของราคา แล้วก็ ศูนย์บริการบริการนี่ประตูหลังกว้างนะ ข้างหลังกว้างใช้ได้เลยนี่ อารมณ์เหมือนแบบ ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะแบบประมาณเนต้าเอ็กอะซื้อแล้วคุ้มอะคันใหญ่หมายถึงตัวรถใหญ่อะไรเงี้ย นี่ฮะวูหลิงมันต้องแบบนี้ครับ ผมว่าแบบเนี้ยเหมาะกับเขาดีทำรถมุ้งมิ้งน่ารักแบบเนี้ยมันมันโดดเด่นแล้วมันไม่เหมือนใคร ไม่ไปซ้ำใครด้วย ฟังก์ชันแบบรถ kei car ญี่ปุ่นเลยเนี่ย ข้างในทำเป็นเบาะหนัง โอ้โห ดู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  โอ้โห กว้างซะด้วยนะ ไม่ธรรมดา โอ้โห เบาะหนัง ดูดิ เออ จับแล้วแบบใช่เลยอ่ะ เบาะหนังจริง เออ เป็นโครงเหล็กจริงฮะ เดี๋ยวไม่ได้บุอะไรจริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห แบบ เขาเรียกว่า loft แนว loft ไหมเนี่ย ดูดิ โอ้โห นี่ครับ มาแล้วมาโชว์ตัวที่ซังไฮนี่เอง แอล เอส แอล หก หรือจริงๆคือ ไอ เอ็ม ซิก ตัวที่เป็นซีดานนะครับ จะมีความแตกต่าง คือเขาเป็นรถเก๋งซีดานทรงเตี้ยๆนะ ต่างกันที่ความเตี้ยแล้วก็เป็นรถซีดานแบบมีท้ายแบบว่าคล้ายๆรถเก๋งและเป็นท้ายลาดอย่างนี้ ภายในก็ไม่ได้แตกต่างกับเจ้า ไอ เอ็ม ซิก ในบ้านเราเท่าไหร่ก็เป็นจอแบบนี้ พวงมาลัยแบบครึ่งหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากในไทยนะ ในไทยยังเป็นกลมๆอยู่ อาจจะติดเรื่องของกฎหมาย มาถึงตรงนี้ยังแต่งแบบนี้ด้วยนะ ก็คือตุ๊กตา เอา ไอ เอ็ม ซิก แอล เอ็ม หก หรือ ห้า วะนี่ เป็นตัว เอส ยู วี มาหุ้มเป็นตุ๊กตา สองปีที่แล้วในเซี่ยงไฮ้ก็โชว์ คราวนี้มาอีกรอบนึง แต่ว่ามีการอัปเดตไฟหน้าใหม่เป็นตายงู คนก็ให้ความสนใจระดับนึงเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าสวยจริงๆ ใช้ได้เลย ทรงเขาแบบ จี ที Sport Sport ภายในก็สปอร์ตล้ำๆ มาแทนที่ เอ็น ที ห้า บ้านเราจะดีเนาะ หัวเกียร์แบบ อาร์ ดี อันนี้ก็คือ Cyber X นะครับ เป็นทรง สี่เหลี่ยม เป็นคอนเซปต์อีกแล้วครับ มาเปิดแบบ เปิดแบบเอามาโชว์ จริงๆ น่าจะเปิดแล้วขายเลยเนาะ ฝั่ง เอ็ม จี ก็มีลูกเล่นประมาณนี้นี่ แต่ข้อดีคือเขาไม่ค่อยเหมือนใครเป็นตัวของตัวเองมาก ไม่มีความแบบไปทำอะไรให้รู้สึก คุ้นหน้าคุ้นตา ยังเป็นตัวของตัวเองพอสมควร และนี่ก็คือทั้งหมดของงาน Auto Shanghai สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับ เรามีโอกาสได้เก็บงานมาฝากเพียง สอง วันเท่านั้น ก็น่าเสียดายครับ ถ้าอยู่ได้อีกอาจจะได้อะไรเยอะมากกว่านี้นะครับ ฝากกดติดตามทุกช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้กูรูช้างและกูรูบอมลาไปก่อน สวัสดีครับ